สวัสดีจ้า Hello 大家好 สบายดี Hello everybody วันนี้ก็จะมากินข้าวคือเก่าแล้วจ้า วันนี้กินข้าวกับน้ำพริกเด้อจ้า วันนี้ง่ายๆจ้าวันนี้ วันนี้ today today easy eat easy eat stick rice with the chili sauce with vegetable. กินข้าวเหนียวจ้ามื้อนี้มากินข้าวเหนียวด้วยจ้ามากินข้าวเหนียวกับน้ำพริก น้ำพริกอ่านแจ่วบองปลาร้าสับปลาร้าสับผัดกับหมูสับจ้ะ ผัดให้ดูทำคลิปแล้วนะทำคลิปแล้วเด้อจ้า แล้วแต่ใครชอบนะทำคลิปไปแล้วเด้อ แล้วแต่ใครจะทำตามเด้อใครจะทำตามใครอยากทำอร่อยใครอยากอร่อยกินอร่อยตามก็ทำตามแม่ใหญ่ทองม้วนนี่ได้เลยจ้า กินข้าวด้วยจ้าพี่น้องมา ข้าวก็จะติดมือเรื่อยเลย มากินข้าวด้วยจ้ากินอาหารอีสานด้วยจ้าพี่น้อง Today I have Isan food. 今日食寮國菜。 <coughs> กินอาหารอีสานเด้อจ้ามาจังกินได้หลาย ผักก็ไม่มีอะไรมากมาย มีแตงกวาถั่วฝักยาวแล้วก็ผักบุ้งลวก ผักบุ้งลวกจ้ะ มากินด้วยจ้ามามาแซ่บๆรวมกันพี่น้องมา ทำคลิปกินนะถามว่ากินอร่อยไหมกินกินอร่อยกินแซ่บจ้า อร่อยจ้า ผักบุ้งลวก แตงกวาถั่วฝักยาว น้ำพริกผัด กินซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วสิเอาจังใดอีก บางคนบอกว่าดูแม่ใหญ่ทองม้วนเบื่อแล้ว เบื่อจริงจริงจริงเหรอ <laughs> คอยติดตามกบน้อยไปเรื่อยๆจ้าเดี๋ยวจะมีคนใหม่ๆออกมานะ เดี๋ยวจะมีคนใหม่ๆออกมา ตอนนี้ยังไม่ออกจ้ะ ยังยังเตรียมอะไรอยู่ยังไม่พร้อมจ้ะ อาจจะมีคนใหม่ๆออกมาเด้อ ดูช่องกบน้อยฮ่องกงนี่ไม่เบื่อนะฉันจะบอกให้นะ ฉันทำคลิปไม่เหมือนใครดูแล้วไม่เบื่อเด้อ หลายสไตล์หลายแนว เพราะว่าคนทำคลิปก็ขี้เบื่อเหมือนกัน <laughs> คนทำคลิปก็ขี้เบื่อเหมือนกันเด้อจะบอกให้เด้อ ฉันน่ะเป็นคนขี้เบื่อฉันถึงจำได้หลายสไตล์หลายแนวออกมาน่ะ ฉันทำอะไรไม่ค่อยจำเจเท่าไหร่นะ ฉันเป็นคนขี้เบื่อ โอ้แซ่บพี่น้อง อร่อยอร่อย แซ่บแซ่บ ข้าวเหนียวก็ติดมือดีจังเลย จะกินผักบุ้งอ่าผักบุ้งลวกให้หมดนี่นะฉันซื้อมากำหนึ่ง วันๆไม่มีอะไรหรอกมีแต่ทำคลิปกินจ้ะพี่น้อง ผักบุ้งลวกแล้วจะกินให้หมด กินผักหลายๆ ฉันน่ะเป็นคนชอบกินผัก กินแซ่บไปตามเรื่องตามราวเลยจ้ะ โอ้ยน้ำพริกแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย ข้าวเหนียวนะกินมาสองวันแล้วไม่ได้นึ่งดอก มันไม่เสียมันไม่แข็ง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ผู้ที่เขามาให้กำลังใจกบน้อยเด้อจ้ะ กดไลค์ก็ดี กดซับ อ่า กดอัน กดแชร์ กดซับสไครบ์ก็ดีเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจกบน้อยเด้อจ้า พี่น้องกดมา เข้า เข้ามาเบิ่งให้กำลังใจมีแฮงหลาย มีแฮงหลายเด้อพี่น้องเด้อ บางวันนะไม่มีคนซับสไครบ์ให้นะโอ้ยเหี่ยวเฉาจ้ะพี่น้อง บ่มีแฮง บ่มีคนซับสไครบ์ให้ บ่มีแฮง <laughs> บางมีบางมื้อนะบ่มีคนซับสไครบ์ให้ บ่มีแฮง กินหยังก็บ่แซ่บ <laughs> น้ำพริกข่อยแซ่บแซ่บพี่น้อง เฮ็ดแล้วมันกินข้าวได้หลาย น้ำพริกผัด พริกผัดจ้ะ ผู้ลางคนน่ะเบิ่งคลิปข่อยละเบิ่งแม่ใหญ่ทองม้วนแล้วก็อยากจะมายืมเงิน <laughs> ดูคลิปบางคนดูคลิปแล้วก็อยากจะมายืมเงินด้วยล่ะ ที่มาทำคลิปนะก็มีทั้งคนดูถูก มีทั้งคนให้กำลังใจจ้ะมันมีสองอย่างเด้อ จะญาติพี่น้องจะใครก็แล้วแต่ก็ดูถูกจ้ะจะเป็นญาติพี่น้องก็ดูถูกกันเองนะคะ ญาติพี่น้องเขาก็ดูถูกจ้ะ ถึงจะเป็นญาติสนิทกันก็แล้วแต่เขาก็ดูถูกที่มาทำคลิปอะนะ เขามาถามว่านึกยังไงถึงมาทำคลิปทำเพื่ออะไร เขาก็พูดเขาก็ทักเขาก็ถามเขาว่าอะไรไปทุกอย่างอะนะ เขาก็ดูถูกสารพัดอะนะ ทำไปเพื่ออะไรมีประโยชน์อะไรเขาก็ว่าเอาอะนะ บางคนก็ สนับสนุนบางคนก็ให้กำลังใจอย่างลูกสาวฉันเนี่ยลูกสาวฉันให้กำลังใจ I'm support you mommy อ่าลูกสาวฉันน่ะ ลูกสาวฉัน support ฉันน่ะ ลูกสาวฉันสนับสนุนฉันน่ะลูกสาวฉันน่ะ ส่วนญาติพี่น้องไม่เท่าไหร่หรอกญาติพี่น้องอ่ะ ไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่หรอก ที่สำคัญนะญาติพี่น้องที่เป็นที่สำคัญเลยที่จะสนับสนุนกันนะพูดถึงนะพูดถึงความจริงแล้วนะ แต่ฉันไม่มีอ่ะไม่มีญาติพี่น้องสนับสนุน ฉันมีแต่ลูกสาวฉันสนับสนุนเพราะว่าลูกสาวฉันสนับสนุนให้ทำ YouTube ให้ทำคลิป เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าใน Facebook อ่ะฉันชอบทำกับข้าวฉันชอบถ่ายกับข้าว ฉันชอบทำคลิปฉันชอบทำคลิปแล้วก็ลง Facebook เออ นี่คนก็เห็นเพื่อนฝูงก็เห็นนะอย่างลูกสาวฉันเนี่ยอย่างเพื่อนฝูงเขาก็ทักว่าเธอชอบทำถ่ายกับข้าวทำกับข้าวทำของกินเนี่ยทำขนมอะไรก็แล้วแต่ทำกับข้าว เธอน่าจะไปทำ YouTube นะ ฉันก็มาพูดกับลูกสาวฉันมาพูดกับครอบครัวฉันเนี่ยลูกสาวฉันว่าสนับสนุนให้ทำ YouTube นะ ฉันเลยมาลูกสาวฉันเลยสมัครให้ทำ ลูกสาวฉันสมัครให้ ลูกสาวลูกสาวฉันเป็นคนสมัครให้ฉันทำ YouTube นะ ฉันก็เลยมาได้มาทำ YouTube นี่แหละ ทำมาได้ปีหนึ่งแล้วปีกับอีกเดือนหนึ่งนะ มีคนดูมีคน subscribe สามร้อยกว่าคน บางคนก็ทำสองสามเดือนเขามีคน subscribe ให้เขาได้เต็มที่ก็ได้ตามกฎแล้วนะ แต่ฉันยังไม่ผ่านกฎเลย <laughs> แสดงว่าฉันแย่มากเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> ฉันก็ทำของฉันไปเรื่อยเปื่อยนี่แหละ แล้วแต่ผู้ชมจะชอบดูเลยจะชอบดูสไตล์ไหนก็แล้วแต่เด้อฉันมีหลายสไตล์ให้ดูนะแล้วแต่จะตามใจชอบนะ ดูคลิปฉันนะไม่เบื่อแล้วจะบอกให้นะ ข้าวเหนียวแห้งจกแห้งกินหลาย <laughs> โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องเอ้ย ฉันทำคลิปเนี่ยญาติพี่น้องไม่สนับสนุนไม่ค่อยสนับสนุนฉันหรอกนะ คนเลยถามว่าทำไปทำไมทำเพื่ออะไร ทำมาได้อะไร ถามอยู่นั่นแหละ นึกยังไงถึงมาทำ ยูทูบ ถาม สารพัดที่จะถามมานะ เอายิ่งจกยิ่งมันเอาเอาเหนียวเอา <laughs> แห้งกินแห้งแซ่บ น้ำพริกมันอร่อยจ้า อยากจะกินผักหลายๆ ข้าวเหนียวฉันกินได้ถึงพรุ่งนี้อ่ะไม่ต้องอุ่นนะ กินได้ อยากทำอะไรก็ทำโลดพี่น้องเอ้ย ใช่ไหมล่ะมีโอกาสทำก็ทำไปโลดอย่าไปคอย นึกอยากจะทำอะไรที่มันสบายใจที่มันแฮปปี้ ทำแล้วให้ทำให้เราชีวิตเรามีความสุขก็ทำไปจ้ะพี่น้อง อย่างเราอยากจะกิน จะกินให้มันอร่อยเรากินแล้วมีความสุขเราก็กินไปใช่ไหมล่ะ บางคนกินเหล้ากินเบียร์มีความสุขก็กินไปไม่ต้องไปเดือดร้อนใครใช่ไหมล่ะ ไม่ได้ไปยืมเงินใครหรือว่ากินแล้วไม่ทะเลาะเบาะแว้งใครก็โอเคแล้ว ใช่ไหมล่ะ ยิ่งกินยิ่งอร่อยจ้ะพี่น้อง น้ำพริกอร่อยอร่อย กินไม่อยากหยุดนะ อยากกินข้าวเหนียวไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ มื้อนี้กินข้าวแซ่บ กินน้ำพริกอย่างเดียวก็ผัก <laughs> แค่นี้ก็อยู่ได้แล้วจ้ะ ไม่ต้องมีอะไรมากมาย ฉันน่ะเป็นคนง่ายๆจ้ะฉันไม่เรื่องมากแล้วนะ ฉันเป็นคนง่ายๆชอบสนุกสนาน ชอบพูดจาเล่นหยอกล้อเล่นนะ โอ้ยแซ่บ แซ่บหลายพี่น้องน้ำพริกแซ่บแซ่บ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้าที่เข้ามารับชมกบน้อยฮ่องกงด้วยจ้ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะพี่น้องด้วยจ้า ขอให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแรงขอให้เป็นมหาเศรษฐี มีโชคมีลาภขอให้ชีวิตมีแต่ความสุข ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จตลอดไปด้วยจ้าสาธุ ขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้กบน้อยด้วยจ้า อยู่ร่วมกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าทอดทิ้งกันเด้อ ซื้อหวยใต้ดินก็ขอให้ถูกหวยใต้ดิน ซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ ชีวิตนี้ไม่มีอะไรมากมาย ขออย่างเดียวขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นใจได้นะเออ ไปขออะไรมากไปกว่านี้หรอกนะเออ เดี๋ยววันเสาร์นี่วันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี่นะฉันฉันจะไม่อยู่บ้านนะ วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย ฉันจะไปไหว้เจ้า ฉันจะไปไหว้เจ้า จะไปไหว้เจ้าขอพรซะหน่อยนะ สำหรับใครที่วันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดแล้วกันนะ พี่ก่อสร้างอย่าจุกเลยสร้างอย่าไฟหลอกขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไปจ้า กินผักหมดแล้วจ้ะ เหลือแต่น้ำพริก อิ่มแล้วเด้อบัดทีนี่ อิ่มแล้วก็จะไปพักผ่อนแล้วจ้ะ ทำคลิปเสร็จก็จะไปพักผ่อนแล้วจ้ะ จะไปอาบน้ำอาบท่าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ก็ส่ำนี้ละจ้า ไปแล้วจ้า ไว้โอกาสหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อจ้า ไปแล้วจ้า โชคดีจ้า บ๊ายบาย